ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาไหล อันนี้บ่ได้ไปใส่เองนะครับพี่น้อง <laughs> พอดีเพิ่นไปใส่บั้งลันมาครับ เพิ่นเอามาขายให้กิโลหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ผมได้ใส่อันตุ่มผมไว้ ผมมีแนวใส่ไว้ เลยใส่ตัวงามครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมีเทเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ใส่งามเลย ใส่งาม ตัวงาม พอกินครับพี่น้อง ใส่นี่ ประมาณจักตัวครับ หกเจ็ดตัวครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา 200 บ่ได้กินดนนะครับ ปลาไหลไปใส่ก็บ่ได้ครับ ผมก็ได้ <laughs> ก็ได้ให้ซื้อกินนะครับงวดนี้ ทั้งบ้านเขาไปใส่ได้ครับ ใส่บั้งลันได้ ผมใส่จูบ่ได้ ใส่หกหลังได้ ตัวหนึ่งมื้อตัวน้อยก็ได้ปล่อยไปซะ บ่ได้กิน เขาเจ้าไปใส่มาตรงไหนก็บ่รู้ ถามมันก็บ่บอก <laughs> เอาครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ นี่ครับ